สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-sang อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอวี่ก็จะมาทำข้าวผัดกุ้งนะคะ สูตรหอมเนยสดนะคะ ไปค่ะ ไปเข้าครัวกับไอวี่กันนะคะ ทุกคนไปเลยค่ะไปเลย ผสมก็มีไม่เยอะนะคะ ก็มีข้าวสวยนะคะ กุ้งสดนะคะ น้ำมันหอยน้ำปลา น้ำตาลทราย แครอท ถั่วลันเตา ข้าวโพด เนยสด หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไข่ไก่อีกสองฟองค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ เราก็จะใช้ข้าวสวยเนี่ยนะคะ ใส่ไข่ลงไปและคนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ที่เป็นซอสนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ การคลุกแบบนี้นะคะ จะทำให้เราไม่ต้องไปคลุกในกระทะนะคะ อันนี้เนื้อไข่กับเนื้อข้าวเนี่ยนะคะ ก็จะเข้ากันได้ดีเลยนะคะ ได้ทั่วถึงเลยค่ะ อ่ะเราก็มาทำนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่เนยลงไปเลยค่ะ ผัดเนยให้เนยละลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็นำข้าวลงไปผัดค่ะ ข้าวเนี่ยเราก็ผัดนะคะ ค่อยๆผัดไปนะคะ ให้ให้ไข่สุกนะคะ ไฟอย่าแรงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ค่อยๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอเราผัดข้าวเนี่ยเริ่มแห้งได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการนะคะ ใส่ผักสามสีลงไปผัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำกุ้งที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ลงไปผัดด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ผัดให้หอมๆเลยนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็หอมๆจนสุกทั่วถึงนะคะ เราผัดเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ ข้าวผัดกุ้งหอมเนยของไอวี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารับประทานเลยนะคะเพื่อนๆ